วองมานะวองมานะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะข้อตีนะข้ตีเลยนะขาตีเลยนะมันยรัาไอเล็กเพื่อนตายชุบเพื่อนชาลิฟอการเพื่อนด้วยชาลิฟกัสเพื่อนด้วย ชียโฟกัสเพื่อนโฟกัสเพื่อนด้วยนะชาลิฟชาลิฟรีเพื่อนด้วยชาลิฟรีเพื่อนด้วยใครอยู่รีเพื่อนด้วยชาลิฟอย่าปล่อยเพื่อนนอนนานอย่าปล่อยเพื่อนนอนนานชาลิฟอย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอนอย่าปล่อยเพื่อนนอน ขึ้นบีดโยกจนคอมึงเอะเคพ็ดเพลงเฮอะไรมีแต่ทองมีแต่เพชรเย็ดแรปอย่างกากมึงอย่าเก็กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงองิเล็กเย็ดแม่ล็อกเอาสไตล์พวกกูไปแอคเหมือนกับเฟรชปาดเข้าเลนในโค้งสุดท้ายเหมือนกับเซบทำรับป้าใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถามเอ็มซีทั่วประเทศเขาบอกกูเบสออฟเดอะเบสเช็คแรป มือเป็นพันกูเหินได้ชนกันพลละวันและกูไม่สอนไอ้พวกที่สองทั้งเป็นพยองเป็นเจ้าพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนพราะในสมองไม่อยอมจะจำว่าเรีวได้คอร์ดกับลายฉลองไอ้พวกจังหองมึงควรจะฟังกูแค่อยากดักคดพ่อคนแม่พวกมึงไม่สอนว่าใครจะดังขอบคุณกูบ้างไอสัตว์ที่ลอกสไตล์ไปใช้ในแต่ละคำมึงควรจะลดลูกเสือลูกเรือทำน้องก็เอื้องในแต่ละลำแล้วก็เอาเงินไปเพิ่มให้น้องอย่าให้มันฟอกว่ามือระยำอ้อขอโทษทีที่กวนซนตีนเพื่อนผมแม่งก็กวนซนตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนซนตีนเรื่องของเรื่่่่่่อออออองงงงงงผมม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 แแกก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 วววววนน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 น้้้้้้้้้ตตตตีีีีียูาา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 ๆขบบบ็็ไใใครรจหเเัด เด็กควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่อนเยดแม่เอาไว้เจอกันซึ้งๆต่อหน้าละคอยดูไอตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นถอยบ้ากันเด่นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่อยากับมีใครเขาชวนไปต่อยแล้วก็ตีอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามาควรส้นตีนพวกคุณจะเต้นกันแบบควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดี เด็กปากดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีน เาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไวการการที่ไหนไม่เห็นต้องทําเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงทอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยพากเพียรแต่สึกเป็นเซียนลงคาปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดํากลัวสมติและเกรียนเป็นปะกูเกรียนกงก้ามานคน18ปีบวชเรียนยังไม่สถียนทรงธรรมเขาว่ากูเฮี้ยแล้วเป็นคนดื้อคนรันพอเปิดให้วอดทำไมมีคนลงซัอบ h e Yeah, that's true. I never had a big hit. I always wonder why you try to keep up with this shit. Them big red by your mama lipstick. You should watch your cut because she had a big slit. It kills me and you should mind your business. Did you have a minute? I will tell you what it is. Your dad live feeling great with this bitch because your mama pussy not that delicious. มีอีกสิบกว่าชีวิตที่ต้องเลือกต่อให้กูลาให้กูลม้มแล้วก็เลือกเราไม่ค่ามันก็ฆ่าโลกมันเย็นแล้วก็เยือกเลยเข้าใจธรรมชาติบางชีวิตก็ต้องเชื่อแต่เกิดเป็นคนสีในสัว์มต้องเคลือบสร้างถิ่นและฐานพอแค่ทิวไม่ต้องเลือกประชาชนใช้ความเชื่อไม่ใช่เชื่อกัฐบาาหน้าส้นตีนให้พวกกูไม่ได้เลือกอารมณ์ไม่ดีเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้สีเพิ่งกวนส้นตีน บบอ,อย่าพูดควรส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนบ้าไม่มีสีอย่าเพิ่งควรส้นตีนเด็กฝากดีอย่าเพิ่งควรส้นตีนไหนมาเตะฝากทีได้ีนหน้าส้นตีน